สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านฝันจะพามาเที่ยวอันอวานีพลัสหัวหินค่ะ ตอนนี้นะคะมันก็คือตอน ที่เป็นช่วงโควิด 3 นะคะ บรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยค่ะ โซนที่บ้านฝันอยู่นะคะ คือโซน Welcome Drink ก็คือต้องบริการตัวเองนะคะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศของล็อบบี้นะคะทุกคน นี่ค่ะสวยไหม นะคะ เดี๋ยวเราเช็คอินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมขึ้นรถกอล์ฟเข้าห้องกันเลยค่ะ ที่นี่มีบริการส่งถึงห้องเลยนะคะทุกคน บริการรถกอล์ฟค่ะ ส่งถึงห้องเลยค่ะ พี่ๆใจดีมากเลยค่ะ มีการแนะนำสถานที่ในโรงแรมอย่างละเอียด ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดถ้าจะไป kids club ก็ต้องมีการจองก่อนนะคะ และถ้าใครจะไปฟิตเนสก็ต้องจองก่อนเหมือนกันนะคะ
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เทวาสมถนน
ส่วนใครที่อยากไปทะเล สามารถโทรเรียกรถกอล์ฟได้ตลอดเวลา พนักงานบริการอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ดูสองข้างทางสิคะ ต้นไม้ร่มรื่นมากค่ะ ตอนนี้จะถึงหน้าห้องเราแล้วค่ะ เพื่อนๆนะคะ บ้านฝันตอนนี้อยู่ห้องแล้วนะคะ ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ หนักนะเนี่ย เราเข้าไปดูในห้องน้ำกันเถอะ หรือว่ามี นี่คือบรรยากาศในห้องน้ำทุกคน มีผ้าขนหนูผืนใหญ่มากให้เยอะมากค่ะ ผ้าใครไม่พอก็สามารถขอเพิ่มได้นะคะ ที่นี่มีที่ชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ยังเสียงดังหน่อย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือข้างในนะคะ ก็มีชุดไว้อาบน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยนะ มันจะเป็นแบบว่าแบบชุดแบบหูจับแล้วมันแบบว่ารู้สึกเหมือนกันเลยนะคะ แบบ
มีกระเป๋าให้เราด้วย
กระเป๋าตีนี่ไม้แขวนเสื้อไว้ตีเด็ก
ใช่
แม่ปูทำไมต้องพูดว่าใช่
กระจกบานใหญ่
กระจกเอาไว้ทำอะไร อาจารย์ อะไร
ที่นอนอาจจะยับนิดนึงนะคะ บ้านฝันกระโดด
อันนี้ก็คือเตียงค่ะ
เฮ้ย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 
ถึงเนี่ย
ป้า
เป็นโซนของ coffee หรือว่าเป็นโซนวางน้ำเทน้ำหรือวางของนะคะ แล้วก็จะมีไมโครเวฟหรือว่าตู้เย็นก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็จะมี
ตู้เย็นค่ะ
ทีวีตรงนี้นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ แล้วหนูจะพูดว่าอินจู เลยค่ะ โอ้โห ยังมีอันนี้อยู่อีก ล็อกอยู่ไหมเนี่ยหนัก อ่ะดูที่นอนก่อนดีกว่า นุ่มมากนะคะทุกคนไปดูคิดขับสิคะ มีทีวีเรื่องคิดขับด้วยนะคะดูนี่ค่ะ อันนี้คือโซฟานะคะ ถ้าพ่อแม่นอนแล้วก็ที่ไม่พอนะคะ ก็ให้ลูกมานอนตรงนี้นะคะ แต่ว่าลูกคนนี้ไม่อยากนอนตรงนี้นะคะ เพราะว่าลูกคนนี้เป็นดารานะคะ ลูกดาราก็ต้องนอนตรงนี้คนเดียวนะคะ และสองคนนี้ก็นอนตรงนี้นะคะ ตามมาเลย นี่คือที่ตากเสื้อผ้าตอนเย็นนะคะ นี่คือที่นั่งชมวิวนะคะ อุ๊ยลืมสังเกต มีสระว่ายน้ำ มีสระว่ายน้ำอ่ะ นะคะ พอเปิดประตูห้องพักนะอู้สระว่ายน้ำใหญ่มากเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราเอง ห้องนี้ก็ไม่ใช่ของห้องพวกนี้ก็ ห้องของแบบห้องพวกเนี้ยมันแบบไม่ใช่เจ้าของนะ แต่เราคนเดียวที่เป็นเจ้าของ นะคะโอเคก็คือพูดฮาๆหน่อยให้ผู้ชมหัวเราะนะคะแต่ก็ไม่ได้ฮามากนะคะ นะคะ ก็คือตอนนี้ฉันอยากดำเห็นด้วยน้ำแล้วอ่ะ
คุณอยากลงแล้วเหรอ
ใช่ ร้อนอยู่เลย อ๋ออัดคลิปอยู่เหรอคะ ก็คือวันนี้นะคะบ้านฝันมาอยู่ที่ทะเลแล้วนะคะนี่ค่ะบ้านฝันกำลังเอาทรายมาโปะตัวเองแต่ว่ากลัวแม่หนีอะค่ะก็เลยเอาทรายมาโปะก่อนเดี๋ยวค่อยโปะแม่ต่อ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะคะทุกคน เรามาดูกันเลยค่ะว่าอาหารเช้ามีอะไรบ้าง โซนแรกนะคะเป็นโซนของขนมปังค่ะ น่าทานน่ากินมากๆเลยค่ะ
เอาป่ะนี้เอาไหม เอาไหมจะเอาอะไร
ต่อไปนะคะเรามาดูเมนูไข่กันค่ะ ส่วนปั้นฝันสั่งไข่เจียวธรรมดาค่ะ นี่นะคะเป็นเมนูไข่ประจำวันค่ะ แต่ละวันก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ส่วนวันนี้เป็นเฟรนช์โทสต์ค่ะ ก่อนที่เราจะตักอาหารนะคะ พี่ๆพนักงานก็จะแจกถุงมือให้คนละคู่เพื่อใช้ในการหยิบจับอาหารค่ะ มาดูในส่วนของผลไม้กันบ้างนะคะ ปั้นฝันชอบทานเงาะมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นโซนอีกอย่างนะคะที่ปั้นฝันชอบ นั่นก็คือโซนชีสค่ะ ไปนะคะเป็นสิ่งที่เด็กๆรอคอยมาแล้วค่ะ นั่นก็คือซีเรียลนี่เอง ส่วนบริเวณด้านนอกนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำค่ะของโปรดปั้นฝันเลย และก็มีข้าวต้มค่ะ บรรยากาศที่นั่งด้านนอกสวยและสบายมากเลยค่ะ
บ้านฝัน
ต่อไปบ้านฝันก็จะพาไปขึ้นรถกอล์ฟไปที่ชายทะเลกันค่ะ ตามบ้านฝันมาเลยนะคะทุกคน
เรามาถึงทะเลแล้วนะคะ จากที่นั่งรถกอล์ฟมา ขนาด 8 โมงเช้าวันนี้แดดแรงมากๆนะคะ ในตรงนี้นะคะ ตอนกลางคืนก็จะมี อาหารนะคะ ค่ะลูก
เด็กๆที่ไม่ต้องการลงไปที่ชายหาดก็มาเล่นบ่อทรายตรงนี้ได้นะคะ สำหรับบ้านฝันนะคะวันนี้รู้สึกสนุกมากนะคะ ที่อาวานีหัวหินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาพักกันนะคะ วันนี้บ้านฝันไปก่อนนะคะ สวัสดี
<laughs>